คุณย่ารู้ใจเอฟซีเหมือนรู้ใจตัวเอง คุณย่ากับเอฟซีอีหล่าน้อย เราเอฟซีอีหล่าน้อย ก็มีความรู้สึกคือกันว่า คิดฮอดอีหล่า คุณย่ามีภาพ มีคลิป ความรัก การอยู่ใกล้กันกับพ่อจ๋าลูกจ๋า เพิ่นหยอก เพิ่นแซว เพิ่นกอด พ่อจ๋าก็ขยันกอดลูกเด้อพี่น้อง ขยันเติมความรักให้อีหล่า ไปนิ่งหน่องลูก ไป บ้านเฮาเอิ้นไปนิ่งเนาะ ไปแหย่ ลูกก็มี อีหล่ามีความผูกพัน มีความใกล้ชิดกับพ่อจ๋า จนสามารถเว้ากับพ่อจ๋าว่า อีพ่อมานิ่งอีหล่า อีหล่าบ่ได้เดียมเด้ แต่อีหล่าเจ็บ อันนี้ก็หมายถึงความกล้าพูด กล้าเว้าว่าแบบเนี้ยมันเจ็บพ่อจ๋า นู่นนี่นั่น นี่หมายถึงเด็กได้รับอิสระ ได้รับความเป็นกันเองจากพ่อจ๋า จนสามารถมีปัญหาอิหยังเว้ากับพ่อจ๋าได้ แล้วอีหล่ากะแซวพ่อจ๋า มีการหยอก เรื่องแซวนี่ เรื่องแซวนี่ยกให้เลย มีความเหมือนกันระหว่างพ่อกับลูก คือกัน คือกัน พ่อจ๋าก็แซวเรื่องดั้งของลูก ลูกจ๋าก็แซวเรื่องผมของพ่อจ๋า เกิดการโยนกันไปโยนกันมา แต่มันเป็นภาพที่น่ารัก เป็นภาพที่เฮามักเห็นว่าให้พ่อจ๋ากับลูกจ๋าอยู่ด้วยกันยังไงก็ได้ ด้วยอิริยาบถแบบไหนก็ได้ ขอให้เห็นพ่อจ๋ากับลูกจ๋าอยู่นำกัน คลิปนี้ก็เลยเป็นคลิปที่อบอุ่นแฮงพี่น้อง บนรถบ้าน พ่อจ๋าจะมีความติดลูกแหม ติดลูก พอเห็นลูกมาสิก็คันแข้วลูกหยอกนู่นนี่นั่น แล้วอีหล่าก็ คุณย่าว่าอีหล่าก็ชอบให้พ่อจ๋าหยอก ชอบใกล้ชิด ชอบได้รับความรักจากพ่อจ๋า เฮาไปเบิ่งว่าพ่อจ๋าลูกจ๋าเพิ่นหยอกกันจั่งใด เพิ่นแซวกันแบบใด จั่งเฮ็ดให้ไทเฮามักเบิ่งคักแท้ภาพแบบนี้ คือจั่งเฮ็ดดีแท้จั่งซี้นะ ไปดูสิคะว่าพ่อจ๋ากับลูกจ๋าเพิ่นแซวกันว่าจั่งใด เวลาเพิ่นอยู่นำกัน เพิ่นมอบความอบอุ่นมาถึงฮอดเอฟซี มอบ พอดูในคลิปแต่อุ่นใจถึงทางบ้าน ไปเบิ่งดูหยอกกันจั่งใด จั่งเฮ็ดให้เอฟซีติดทั่วบ้านทั่วเมืองแท้ คลิปนี้คุณย่าฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า อย่าลืมกดซับสไครบ์ กดไลค์ กดแชร์ กดกระดิ่งให้คุณย่าค่ะ สวัสดีค่ะ
ว่ามันไม่ได้จั๊กจี้มันเจ็บ
เจ็บหม้องไหน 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 เจ็บหม้องไหน
เอ้ย
อ้ายพูดคำเมื่อกี้ใหม่หน่อย อ้ายพูดคำเมื่อกี้ใหม่หน่อย
ไม่ต้อง
อีหยังวะนะ
อ้ายพูดคำเมื่อกี้ใหม่หน่อย
โอ้ มึงอย่าหาแต่น้องเขานิสัยบ่ดี
เอ้ย น้องบอก
มันบ่แม่นตะกูเด้อ พี่น้องผู้เบิ่งก็มีคือกัน
บ้านพักหมอลำเสียงวิหค
บ้านเลขที่แมบ แมบ
บ้านเลขที่ 35 หมู่ 3 ตำบลค้อคำ
นางเอกน้อยแมบ
ตำบลค้อใหญ่ อำเภอกู่แก้ว จังหวัดอุดรธานี เขียดได้จ้า เขียด เขียด มีคนหัวโลกนำเด้อจ้า เขียดได้จ้า เขียด เขียด มีคนหัวโลกนำเด้อจ้า
เขียดได้จ้า เขียด เขียด มีคนหัวโลกนำเด้อจ้า
มันลบมาไหนนี่ นี่มันลบมาไหนนี่ มันรู้นี่ มันลบมาไหน
นี่ไง
บอกพี่โอปิดกระเป๋าเครื่องสำอางจะได้เก็บ
พี่โอปิดกระเป๋าเครื่องสำอาง ย่าจะได้เก็บ
ให้พี่อุ่นอะไรเก็บบ้าง
เก็บบ้าง อย่าให้แต่ย่าเก็บหลาย มันไม่ดี
ใส่ว่าเจอโคตรไล่
คนหัวโลกก็มีนะจ้า
คนหัวโลกก็มีนะจ้า
ป้าเสริมคือมันคือสิงามครับว่ะ ไม่ต้องเสริมหรอกลูก
เอกลักษณ์
เสียงหัวมันพี่เนตตี้เลย
แม่ เบียบตะขอหน่อย
ให้พี่อุ่นอะไรเก็บบ้าง
เก็บบ้าง อย่าให้แต่ย่าเก็บหลาย มันไม่ดี
ใส่ว่าเจอโคตรไล่
คนหัวโลกก็มีนะจ้า
คนหัวโลกก็มีนะจ้า
คนดังแมบก็มีเนาะจ้อ คนดัง
คนดังแมบก็มีเนาะจ้อ คนดัง
มันแงบ โอ้ ป้าเสริมคือมันคือสิงามครับว่ะ ไม่ต้องเสริมหรอกลูก
เอกลักษณ์
เสียงหัวมันพี่เนตตี้เลย
แม่ เบียบตะขอหน่อย